สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Teacher กิ่งอุบลและ Teacher Mary Ann อีกครั้งนะคะ วันนี้ในบทเรียนนี้เราก็จะเรียนเรื่อง Conversation of Daily Routine หรือคืออะไรคะ ก็คือ Daily Routine ก็คือกิจวัตรประจำวันไงคะ ซึ่งนักเรียนก็เคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของคำศัพท์ของกิจวัตรประจำวันหรือ Daily Routine คืออะไรคะ ก็คือกิจกรรมที่เราทำทุกวันตั้งแต่ตื่นนอนจัดที่นอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัวกินอาหารเช้า ไปโรงเรียนเล่นกับเพื่อนเรียนหนังสือจนกระทั่งเข้านอนนะคะ เราก็เรียกว่ากิจวัตรประจำวันหรือ daily routine แต่ในบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่องบทสนทนาที่ถามถึงใช้ถึงในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะในบทเรียนนี้ ก็จะทำขึ้นมาเพื่อนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหก หรือโครงการพิเศษ เอส เอ็ม อี พี โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาตินะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนในการเรียนรู้ออนไลน์ที่บ้านหรือว่าการทบทวนบทเรียนนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ มาดูรูปแบบการใช้ประโยคการถามนะคะ ซึ่งในบทเรียนนี้มีอยู่สองรูปแบบกันนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ มาดูรูปแบบที่หนึ่งกันเลยค่ะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือประโยคคำถาม question question ก็คือคำถามนะคะ ซึ่งขึ้นต้นด้วยคำว่า do นะคะคำว่า do นะคะ ซึ่งมันก็เป็นการฟิกไปเลยนะคะว่าถ้า do ในประธานของประโยคคนที่เราถามถึงจะต้องมีคำว่า I หรือ you หรือ we หรือ they นะคะคำว่า I แปลว่าฉัน คงไม่มีใครถามถึงตัวเองว่าเออฉันทำอะไรเออเออฉันกินข้าวใช่ไหมคงไม่มีแต่ส่วนใหญ่เราก็จะถามถึงคนอื่นใช่ไหมคะถามว่าคุณอ่า you นะคะ we เรา they พวกเขาทั้งหลาย แล้วจึงตามด้วยคำกริยา หรือคำที่เป็นหมายถึงกิจวัตรต่างๆนะคะอ่านี่คือรูปแบบคำถามแบบที่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะตอบยังไงล่ะคะ ก็คือ answer answer ก็คือประโยคคำตอบนะคะ ก็คือถ้าเราทำสิ่งนั้นจริงๆ เราก็จะตอบ yes อันนี้จำได้ไหมคะในบทเรียนก่อนหน้านี้เราคุณครูก็ได้พูดถึงไปแล้ว ถ้าบอก yes ถ้าถาม you ก็มักจะตอบ I นะคะ อ่าแล้วก็ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตามแล้วแต่คำถามของเขาถ้าถามว่า we เราก็ตอบ we ถ้าถาม they ก็ตอบ they นะคะ ถามตอบแบบสั้นเลยค่ะ yes I do หรือ yes we do yes they do นะคะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วย do ก็ลงท้ายด้วย do นะถ้าค่าเราทำสิ่งนั้นจริงๆ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำล่ะคะ เราก็ต้องตอบ no ใช่ไหมคะ no แต่ว่าไม่นะคะ ฉัน don't ไม่ได้ทำ no I don't no you don't no we don't no they don't ใช่ไหมคะ อย่าลืมตัวนี้ถ้ามี do No นะคะ ก็จะตอบ do not หรือ don't นะคะ นี่คือรูปแบบที่หนึ่ง ทีนี้มาดูคำถามรูปแบบที่สองกันนะคะ ซึ่งคำถามรูปแบบที่สองนี้จะขึ้นต้นด้วยคำว่า what what แปลว่าอะไรนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ do you do ตามด้วยช่วงเวลาเข้าไปนะคะ หรือไม่มีก็ได้ What do you do in the morning หรือ What do you do in the afternoon? What do you do in the evening? What do you do at night? ใช่ไหมคะ ช่วงเวลาที่เราที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะคะ แล้วแต่ที่จะถามตามข้อที่เราต้องการจะถาม ใช่ไหมคะ แล้วคำตอบต้องเป็นยังไงคะ ถามขึ้นต้นด้วย what คุณทำอะไร ในตอนเช้าคุณทำอะไรในตอนบ่าย คุณทำอะไรในตอนเย็น คุณทำอะไรในตอนกลางคืน ถาม you ต้องตอบ I นะคะ นี่นะคะ ถาม you ต้องตอบ I นะคะ เช่น What do you do in the morning? I อะไรคะ I make the bed แต่เราทำกิจกรรมหลายอย่างนี่คะ ในแต่ตอนเช้านะคะ I made the bed, brush my teeth and eat breakfast in the morning จริงๆ แล้วกิจกรรมเราก็ทำหลายอย่างกว่านี้ใช่ไหมคะ แต่บางครั้งเราก็เลือกที่จะตอบ หรือบางครั้งตอบทั้งหมดก็ได้อาจจะยาวกว่านี้อีกก็ได้นะคะอ่าก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับขึ้นไปดูอีกได้รอบซ้ำๆหลายรอบนะคะ ก็จะทำให้จำได้ แล้วก็อาจสามารถเปลี่ยนแปลงกิจกรรมที่เราทำจริง ๆ ก็ได้เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่าง example one นะคะ สมมติว่าเราจะถามถามว่ายังไงนะคะ do you do you brush your teeth? Brush your teeth แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแปรงฟัน อ่า ในภาพเห็นแปรงฟันจริง ๆ ด้วย อ่า เพราะฉะนั้นต้องตอบ yes ถาม you ต้องตอบ I yes I do นะคะ นักเรียนลองฝึกพูดตามนะคะอ่ะค่ะ ไปดู example two ตัวอย่างที่สองกันนะคะ ที่ example two หรือตัวอย่างที่สองกันนะคะ คราวนี้อ่ะมาดูประโยคคำถามที่ต้น do you do you อะไร do you อะไร do you do homework แปลว่าอะไรคะ do homework ทำการบ้านใช่ไหมคะ Do you do homework? คุณทำการบ้านใช่ไหมอ่ะมาดูภาพก่อนค่ะ ภาพทำอะไร Take a bath อาบน้ำแปลว่าทำการบ้านไหมคะ ไม่ เพราะฉะนั้นต้องตอบว่าอะไรคะ No พอ no แล้วต้องตอบมีคำว่าอะไรคะ No I don't อ่า ถ้าใครคิดตามคุณครูก็จะตอบ No I don't ไม่ ฉันไม่ได้ทำ แล้วต้องตอบว่าด้วยว่าฉันทำอะไรล่ะ No I don't. I take a bath.
I take a bath ไม่ฉันไม่ได้ทำการบ้าน ฉันอาบน้ำนะคะ นักเรียนคะอย่าลืมนะคะ อาบน้ำมีสองบทสนทนามีสองแบบนะคะ คือ take a bath ก็คืออาบน้ำในอ่างและ take a shower อาบน้ำฝักบัว ไม่เหมือนกันในภาพเขา take a bath ใช่ไหมคะ อาบน้ำในอ่างอะค่ะ ต่อไปเราไปดู example three กันนะคะตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สามคราวนี้จะลองมาลองใช้ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย What do you do in the morning? คุณทำอะไรในตอนเช้าเนื่องจากว่าเรามีกิจกรรมหลายอย่างเลยในตอนเช้านะคะ เราก็เลือกเอามาตอบเอามาดูภาพกันก่อนค่ะ มีอะไรคะอยู่ในภาพค่ะ แปรงฟันใช่ไหมคะ แปรงฟันภาษาอังกฤษว่ายังไง แล้วก็อะไรคะ อาบน้ำฝักบัว ไม่ได้อาบน้ำในอ่างนะคะ อย่าลืมที่เราพูดไปเมื่อกี้เองนะคะ แล้วทำอะไรคะ แล้วก็กินอาหารเช้า อ่า ทีนี้ในบทอ่าเราก็จะตอบว่าอะไรคะ What do you do in the morning? เราก็จะตอบว่า I I อะไรคะ แปรงฟันค่ะ อ่า ในรูปแบบประโยค I brush my teeth. My แปลว่าของฉันนะ ฉันแปรงฟันของฉันนะคะ ไม่ได้มีคนอื่นมาแปรงให้เรานะคะ แล้วทำอะไรอีกคะ อาบน้ำฝักบัว take a shower take a shower and and อะไรคะ eat breakfast อย่าลืมนะคะ การกินอาหารเช้ามีสองสำนวนเหมือนกันคือ eat breakfast หรือ have breakfast เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยคว่า I brush my teeth, take a shower and eat breakfast in the morning อ่าเขาถามตอนเช้านี่คะอ่าถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนก็อาจจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้น และสามารถเปลี่ยนกิจกรรมที่เราทำจริง ๆ ไปได้ในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวไปที่ example fourนะคะ หรือตัวอย่างที่สี่กันนะคะมาดูตัวอย่างที่สี่กันค่ะ เช่นเดิมค่ะ What do you do at night? What do you do at night? At night แปลว่าอะไรคะ กลางคืนนะคะ สังเกตนะคะลูก ถ้าเราใช้ in the morning, in the afternoon, in the evening แต่ถ้ากลางคืนจะใช้ at night นะคะในกลางคืนคุณทำอะไรดูภาพสักก่อนค่ะ ในภาพทำอะไรคะนั่น อ่านหนังสือ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย เราเรียนรู้ไปแล้ว คิดไว้ในใจนะคะ แล้วทำอะไร ดูทีวี ดูทีวีภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ แล้วทำยังไงต่อคะ แล้วก็เข้านอน เข้านอนว่ายังไงคะ ภาษาอังกฤษ อ่า เพราะฉะนั้นมาทำพร้อมกันไปเลยค่ะ What do you do at night? นะคะ I read a book, watch television and go to bed at night นะคะอ่า รอบอีกรอบนึงค่ะ I read a book, watch television and go to bed at night อาจจะมีหรือไม่มีต่อก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเอาละค่ะ พอจะเข้าใจหรือยัง งั้นเราไปทำแบบฝึกหัดกัน ลองทำดูค่ะ Exercise one Exercise one หรือแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ มาลองทำดู ดูรูปประโยคค่ะ ประโยคเขาถามว่า Do you watch television? แปลว่าอะไรคะ watch television ก็คือดูทีวี แล้วในภาพเขาทำอะไรคะ ดูทีวีไหม ไม่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะตอบว่าอะไรคะ ตอบว่า no เราก็จะตอบว่า no ถาม you ต้องตอบ I เพราะฉะนั้นก็จะตอบว่าอะไรคะ No I don't. I read a book อ่าถูกไหมคะอ่าถ้าไม่ถูกลองใหม่นะคะอ่าต่อไปไปที่ exercise two exercise ที่สองนะคะอ่าในประโยคนี้เขาทำอะไร เขาถามว่าอะไรคะ Do you eat breakfast in the morning? ในภาพนะคะ ในภาพนะคะ eat breakfast eat จริงไหมคะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่า yes พอ yes ต้องตอบ I do ใช่ฉันกิน ใช่ฉันทำอ่านะคะ ต่อไปค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ใครตอบได้ ต่อไปไป exercise ที่สามกันค่ะ Exercise ที่สามคราวนี้ มาลองรูปแบบประโยคถามว่า what นะคะเขาถามว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไร What do you do at night? อ่า คราวนี้คุณครูก็มีมีภาพมาให้ทำอะไรคะนี่ เล่นกับเพื่อน แล้วทำอะไรต่อคะ อ่านหนังทำการบ้านแล้วจึงเข้านอน อ่า เราก็จะตอบว่าอะไรคะ คุณครูมีรูปแบบประโยคมาให้ ก็คือ I อะไรคะ ตอนแรกเลยเล่นกับเพื่อนก็จะ I play with friend ใช่ไหมคะ แล้วทำอะไรเล่นแล้วก็รู้จักมา I do homework and I go to bed ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาคำเหล่านี้มาเขียนเติมลงไปเลยค่ะ มาเขียนเติมลงไปในช่องว่างในนี้รูปแบบประโยคของเรา เข้าใจหรือยังคะอ่าค่ะ